กราบสวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่อง mtogame อยู่กับผมนะเกมใหม่ล่าสุดมาแล้วนะฮะก็ค่าย X เซเว่น Game ก่อนจะเข้าเกมนะฮะต้องต่อ วี พี เอ็น จีนให้ติดด้วยนะครับถึงจะเข้าได้นะแล้วก็โปรแกรมจำลองต้องเป็น แอล ดี Player เท่านั้นนะก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยนำร้านมา Top Up นะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องมา Top Up มีเกมให้ท่านเลือกเติมมาเป็นเกมใน store ไทยใหญ่มีหมดทุกเกมไม่ว่าจะเป็นวุฒิเว็บเซนเซโลคาบา พับจีฟรีไฟอาร์วีมีโปรโมชั่นทุกวันนะฮะฝากไว้ด้วยสำหรับ Maiden Fantasy ใครเล่นอยู่แนวตั้ง idle งานดีภาพน่ารักมากนะก็ store ไทยนะฮะแอปรูปแอปเป็นขวามือบนใครอยากจะเล่นนะแล้วก็มีร้านเติมแบบดีๆแบบนี้ถูกๆก็อย่าลืม Maiden Fantasy แล้วก็ฝากไว้ด้วยสำหรับ Ragnarok นะฮะทุกจักรวาลของ Ragnarok รับเติมหมดเลยนะฮะทักมาเลยที่เพจจะมีแอดมินบริการเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องมา Top Up ไม่มีการ refund แน่นอนนะครับผมลิงก์ปักหมุดใต้คลิปทุกครั้งกับ stream นะฮะมาเราจะเลือกอาชีพเป็นอะไรดีนะครับดีไหมเนี่ยมันเปลี่ยนเป็นปืนได้ครับเป็นแนวผสมอยู่นะเดิน quest จัดฉากต่อสู้นะเดี๋ยวเพื่อนๆก็เห็นนะว่าไม่เป็นไรตั้งชื่อจีนไปก่อนแล้วกัน เป็นแบบเดิน quest อะไรเงี้ยเดี๋ยวเปลี่ยนภาษาได้ของขวัญรับตรงนี้นะครับอ๋อต้องแปลเอานะครับผมไม่มีแบบปรับบนหน้าจออ่ะเออสัมเพาะนะฮะให้ต่อ วี พี เอ็น จีนว่าไม่มีเปลี่ยนภาษานี่ครับมันจะเป็นการเดิน quest แล้วก็ตัดฉากต่อสู้นะฮะขนาดลิงก์ผมยังหาไม่เจอเลย <laughs> เออก็ copy ชื่อเกมแล้วก็ไปวางในแอป เอส เซเว่น Game แล้วกันเนาะลิงก์ใต้คลิปอาจจะไม่ได้วางเพราะหาไม่เจอนะครับเกมมันเพิ่งมาเมื่อวานอ่าเมื่อวานก็ต่อ วี พี เอ็น แทบตายนะฮะที่ไหนได้ต้องมาต่อใน แอล ดี Player ถึงจะได้นะครับอ่ารับของไปก่อนนะครับผมแจกกระสุนขอเน้นเติม เดี๋ยวดูการต่อสู้จะเป็นยังไงนะ อ่าตอนนี้วิ่ง quest ก่อนนะครับผม เอ๊ะมันจะตัดฉากต่อสู้มาอย่างเงี้ย นะ คล้ายๆ Fairy Tail ไหมจะมีสกง skill นะ เออจะมี skill ให้นะครับ อ้าว ทำไมไม่วิ่งเองอะ <laughs> เฮ้ย ไม่วิ่งไปไหนวะ โจมตีด้วยกระสุนนะครับ เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ครับแนวนี้นะครับ แนวผสมเหมือน Fairy Tail สมัยนู้นนะฮะ ก็ถือว่าภาพสวยนะ หมุนมุมกล้องได้หมดนะครับ เสียงท่านวูบอกว่ากระชาแจกเป็นร้อยเลยนะ ก็ลองดูนะครับแต่ไม่มี ต้องแปลภาษาเอานะครับผม เอาละมีตัวละครสองตัวนะ ถ้าไม่ตาย เอานะ ก็ถือว่าบรรยากาศ แจ๋วเลยนะเจอฝูงบีเวอร์หรือเปล่าไม่แน่ใจ ไอ้เหี้ยงเนี่ยไอ้นี่มันตีเองนี่หว่าเนี่ยเรายังไม่ได้ใช้ เนี่ยใครชอบแนวเล่นแนวผสมผสานเนี่ยมีสกง skill ได้เลย แต่เสียอย่างเดียวไม่มีภาษาอังกฤษเนี่ยต้องแปลเอา ไอ้นี่มันคืออะไรกดไม่ได้ นี่ได้ตัวนี้มาเป็น เพื่อนนะฮะ ผมนึกว่ากดข้ามฝั่งขวาปล่อยมันไป ก็ถือว่า โหได้อยู่แต่ว่าภาษาเนี่ยนะครับ หลายคนมันติดตรงภาษา นี่มาเจอเพลงนะเป่าเป่าเพลงนะ เดี๋ยวนะ ผมลองดูภาษาใหม่ก่อน การแปลเผื่อมันบั๊กนี่ไง แต่อันข้างบนไม่มีฮะ ก็ได้แต่ แปลหน้าจอนะเป็นภาษาไทยอังกฤษอะไรเงี้ย ก็จะแปลก็อย่างเงี้ย นี่ไหม จะมีภาษาไทยขึ้นมานะครับ ก็เล่นลำบากอยู่นะ เออถ้าคนติด อย่างเงี้ยแปลหน้าจอปุ๊บสแกนดูนะ อ้าวไม่ขึ้นขึ้นแล้วนะฮะกระเป๋าอุปกรณ์รับสมัครทักษะความหุ้นส่วนตัวเอก ก็ลำบากหน่อยนะครับ อ้าวกดผิดนะฮะ นี่ก็ถือว่าสวยอ่ะนะฮะ แต่รอสักหน่อยครับเดี๋ยวภาษาเข้านะพอภาษาเข้าจะเล่นสนุกแล้ว ดูดิ เท่ดู อันไหนมี cutscene ก็กด skip ข้ามไปนะครับ ก็จะบู๊ต่อแล้ว นี่เราจะใช้ skill อะไรนะครับมันจะมีบอก ลองใช้นี้ นะจะมีบอก ก่อนใช้แล้วก็แปลก่อนก็ได้นะ กระบอง กระบองฟาดแนว นอนตอนลึกเนี่ยจะมีแผนให้ดูด้วย อันนี้เราชาร์จแบตปืนไว้นะครับยิงแล้วไปเยี่ยงเก้าร้อยอย่างแรง นี่จะบอกว่า พ่อของกระบองมาช่วยโอ้โห ไม่เลยครับกระบองไฟ <laughs> น่าจะเป็นพ่อของคนนี้เปล่านะ ไอพ่อก็แฟนหนุ่มเลยครับผมประมาณนั้น ก็ถือว่า บรรยากาศมันได้ทุกอย่างครับผม gameplay ก็ มันไม่เหมือน Fairy Tail นะที่ตีอะไรอย่างเงี้ยนะ ใช้ได้ใช้ skill ได้หมดนะอยู่ที่เราจะเปิดกระชาได้ตัวไหนอะไรเงี้ย ตัดฉากเข้าเมืองแล้วครับผม เพิ่งเคยนะแอป เอ็กซ์ เซเว่น Game ต่อ วี พี เอ็น เข้านะ วี พี เอ็น จีนด้วยไม่งั้นมันจะขึ้นบอกว่าภูมิภาคของท่านไม่รองรับอะไรเงี้ย แล้วโปรแกรมจำลองต้อง แอล ดี Player นะครับ นี่ใครไม่ติดเรื่องภาษานะคอเกมนอกเนี่ยมาเลย เอาละครับรวมอะไรครับ อุปกรณ์เทพหรือเปล่าไปเยี่ยงนะ แรงแรง แรงขึ้นนะ ดีนะผมเล่นปืน <laughs> ง่ายดี เนี่ยเวลาฉาก cutscene ก็กด skip ได้ เนี่ยบรรยากาศเกมดีมาก ก็ประมาณนี้ครับใครหาเกมใหม่ๆเล่นไม่ติด store นอกแปลภาษาได้ก็ใช้แอปแปลเอาแล้วกันนะทั้งหน้าจอนะครับผม ก็ค่อยเล่นไปนะจะชินนะภาพสวยน่าเล่นมากเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม